เอาสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับรายการภูมิใจเกมเมอร์ไทยแลนด์เช่นเคยวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition 0.4 เอ้ยเออถูเอ้ย0.4.0 ตัวเต็มที่ผมเพิ่งให้ท่านผู้ชมเล่นลองดาวน์โหลดเล่นกันแล้ว ก็อยู่กับคุณพี่ทาโร่นะฮะ ก็วันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเนื่องจากมันเซิร์ฟมันไม่สามารถ กู้คืนมาได้
มันหายแล้ว
เราก็ต้องมาเริ่มใหม่กันครั้ง อันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะฮะ พี่ทาโร่ฮะ ว่าไงฮะ
โอ๊ยอะไรใครตบ
ผมไม่ได้ตอบฮะ ตัดไม้เหรอฮะ อยากทำแผนที่ ของจริงมันทำได้ละมั้งใช่ไหมพี่กระดาษอะ
เออผมเจออ้อย
ขุดมันเลย เอามาขยายพันธุ์จะได้ทำแผนที่ได้
แป๊บแป๊บจะอะไรนักหนากับแผนที่เนี่ย
อ่ะ เราจะได้หากันเจอง่ายขึ้น มันก็เราจะได้รู้ไงว่า ในโลกนี้มันมีตรงจุดตรงไหนบ้าง นะฮะ
แป๊บสิครับแป๊บผมตัดไม้อยู่
ผมก็ตัดเอาไม้อะไรพี่
ไม้โอ๊ก
ไม้โอ๊กก็เหมือนกันเลย เอาไม้โอ๊กพอดี จะสร้างบ้านตรงไหนหรืออยู่ใต้ดิน
เออ สร้างตรงไหนอะ
ได้หมด ผมได้หมด อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ถ้ำอยู่ใต้ลาวา อยู่นู่น อยู่นี่ อยู่นั่น ได้หมดอะ
เออตามใจครับตามใจ
เอาอยู่ใต้ดินอะจะได้รวดหาแร่ไปด้วยอะ ชอบทำอย่างเงี้ย เวลาผมเล่น Minecraft อะชอบอยู่ใต้ดิน
งั้นผมขอไม่สุมสีอยู่บ้านกับคุณแล้วกันนะ เพราะผมคุณก็รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบอยู่บ้านกับใครเท่าไหร่
เช่นทำไมอะ
ก็ขออยู่บ้านใกล้ๆก็พอ
อยู่บ้านใกล้ๆ ถ้างั้นผมจะหาแบบ
เฮ้ยหมู่บ้าน NPC
เฮ้ยไหน
เนี่ย
ผมขอให้พี่ใส่ซีที่มันมีหมู่บ้านเอซีแล้วพี่เจอด้วยนะ
เปล่าเปล่าเปล่าเราไม่ได้ใส่สีอย่างนั้นคือเราใส่มั่วเป็นเบอร์โทรเก่าแล้ว เราเพิ่งรู้มันมี เพิ่งรู้มีหมู่บ้าน NPC ตรงนี้ด้วย
โอ้ถือดิโอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอด ตามที่เราต้องการเป๊ะๆเลย นะฮะ
เราอยู่ไหนครับเนี่ย
กำลังตามพี่ไปในหมู่บ้าน NPC อยู่บ้านหมู่บ้าน NPC ก่อนไหม เอาสวัสดี
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว เจ๋ง
หวัดดีมองหน้าหาเรื่อง
อ้าวพี่หาเรื่องมันเฉย What is this
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งรู้
ทำไม NPC มันลอยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เราเห็นอย่างนั้นอ่ะแมมันไม่โหลดอ่ะ หรือมันบั๊ก
ผมอาจจะไม่ได้ปรับอันนี้ก็ได้
เฮ้ยเราก็ไปไม่ได้นะแต่ที่แน่ๆเราต้องการอาหาร
มาเดี๋ยวผมปรับได้ยัง
มันยังรออยู่เลยนะ
ทำไม ล่ะ
ที่แน่ๆเราลืมหาอาหาร
มันแหลกแปลกๆอะ เอาเวอร์ชันที่แบบแหลกไหม แหลกเกินเอาอย่างนี้แหละ โอ๊ยไม่อยากอยู่แถวเนี้ย อย่างน้อยมีบ้านหลังหนึ่งกับฟาร์มก็ยังดี จะอยู่หมู่บ้าน
เออใช่
NPC หรือว่าจะไปอยู่ที่อื่น เอาแบบพวกแร่ไปก่อน
ผมไม่ผมไม่อยาก ผมไม่อยากอยู่กับ NPC
ทำไมอะ รำคาญอะ
อืม เดี๋ยวมันเปิดประตูให้ซอมบี้เข้ามา
<laughs> ไม่เดี๋ยวซอมบี้มันก็ทุบประตูได้นะ
รู้ แต่บางทีอะถ้ามันเปิดประตูเข้ามาซอมบี้ก็ต้องเสียเวลาทุบประตูไง
อ๋อซอมบี้ไม่ต้องเสีย ผมจะเอาแบบ อันนี้เอาซีดไปแล้วกันเผื่อเจอไก่จะได้เลี้ยงมัน เอาไปสัก3 อันเอ้ยไม่ดิเอาไปสักหลายๆอันก่อน
หิว
หิวทำเอาไป4 อันนี่แหละ ผมจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อืมทำไมบ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย
กี่โมงแล้วอ่ะ
เอ๊ะทำไมบ้านแล้วทำไมแมป
เฮ้ยเที่ยงแล้วผมสร้างบ้านบนพื้นเลยดีกว่า
ใช่ไหมตอนนี้เราหิวจนวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
แหละ
ใช่ เหลือสามหลอดเนี่ย
ทำไงดี ก็แล้วแต่พี่ ผมจะสร้างบ้านเล็กๆก่อน
เย้เจอหมูขอให้มัน ดรอป
พี่ช่วยกันสร้างบ้านก่อนดี แล้วค่อยแบบแยกห้องอะ ไม่เอาอะ
ไม่รู้สินะขี้เกียจ
เกลียดมาจากไหน
ขี้เกียจตลอดไง
อยู่ที่โรงเรียนเคยไม่ขี้เกียจบ้างไหม
ไม่ จะรู้ได้ไงเราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน
นี่เดาเอา พี่ได้บ้านยัง
มันไม่ drop เนื้อให้เราสักตัวเลยอะ
เสียใจด้วย แต่ผมได้เนื้อมานะ รู้ไหมได้เนื้อกี่อัน
ไม่
zero zero
อืม
ทำทาดำทาดำ
ทำไมหิวเร็วแปลกๆอ้าวแมปนี้ก็ตรงนี้ก็ตันอีกแล้วอะ
ขนาด ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันบั๊กสุดยอดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยตันตัดตันไปทุกที่เลยอะ ไปไหนก็ตันหมดเลยอะ
มันแหลกนะอยู่แถวเนี้ย
หรือเราจะเอา ซีที่อื่น
ไม่อะซีนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายบ้านผมอุตส่าห์สร้างบ้านได้แล้วอะ
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ คือแบบแมปมันตันแล้วอะ
ผมจะเลี้ยงไก่ให้ไก่โตหวัดดี
แล้วที่แน่ๆเราเจอเห็ดที่มันโตแล้ว
ไม่ อุ้ยมันแหลกจริงๆนะพี่มันเกิดการวัดเดอะอะไรสักอย่าง
part นี้ไม่ต้องเอาตั้งชื่อเป็นเอาชีวิตในคืนแรกละ มันคือ part แห่งความแหลก
พิมพ์ไปเลยภาพแห่งความแหลกไม่เอาชีวิตรอดนะครับ PE 04.0 เอาชีวิตรอดตอน ความแหลก
ไปที่ไหนแมปมันตันหมดเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
ไม่เห็นจริงดิ
เออ คือมันตันหมดเลยอ่ะ
เหรอผมถามบ้าน
เออเนี่ยดูดิ
ไหน ตามอีกแล้ว
อย่างน้อยก็เจอแอปเปิลมาประทานชีวิต
น่าจะเจอแอปเปิลมาประทานชีวิตแปลกๆ
นั่น หมู
I am James อันนี้เอามาจากลุงพี
อะไร
รู้จักไหมอะไรนะเรียนออฟเทลของลุงพี
ไม่
I am Jeff ฉันชื่อเจฟใช่ไหมพี่ถ้าผมแปลถูกนะ
ไม่รู้ ไก่
Chicken
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่หาย
ไก่หาย ผมมีคำถามพี่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ก็ไก่เกิดก่อน
แต่ผมว่าไข่เกิดก่อน
เพราะถ้าเรียงตามอักษรไทยแล้วกอไก่มาก่อนขอไข่
อันนี้ก็อีกมุกหนึ่ง เนี่ยสร้างบ้านได้แล้ว ดีใจแล้วอย่างน้อยก็สร้างแบบ มืดแล้วเหรอ
ใช่มืดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมืด
เอาหมูหายไปในความมืด
หมูหายไปในความมืด
<laughs> เฮ้ย
หมูหายไปในความมืด
เฮ้ยหมูหายจริงๆอ่ะหายไปไหนอ่ะ อ้าว แล้วอย่างนี้จะได้เนื้อไหมเนี่ย
แครอทก็มีใกล้ๆหมู่บ้านเดบัญชีแทนที่จะยืมไปก่อน
ก็มันไม่โตเออเราไม่เห็น เฮ้ยหมูหายไปได้ความเจอละ
หมูหายไปในความมืด หมูหายไปในความมืด
หายไปอีกแล้วอ่ะเอ้ย
บ้าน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 ประธานชีวิตเลย
ไม่มองไม่เห็นอ่ะ เรามองไม่เห็นอะไรแล้ว
ผมก็ไม่ใช่ว่าจะมองเห็นไปด้วยซ้ำ
มันมืดสุดๆเลย
ใช่
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้าพี่ออกเกมทำไมอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เกิดการวัดเดอะอะไรขึ้นครับ ก็ช่วยด้วยไม่เห็นเอ้ยพยายามหลีตาหลีตา
มาเข้ามาละ
ทำไมมันลำบากอย่างเงี้ย พี่ได้ปรับอะไรมัน โอ้ยแหลก
เข้ามาละเข้ามาละ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ส่องอยู่ใต้ดิน
สว่างไหมพี่
อุ้ย
พี่เข้าถูกใช่ปะ
อ่า
ตอนนี้มีแต่หีบ เอ้ยไม่ใช่ดิมีแต่ที่ค้าเท่านั้นที่จะสามารถประทานชีวิตเราได้ คือผมต้องการทอสอะรุ่นนี้นะรีบขุดอะ
ภูมิใจ ถ่ายใหม่เลยเหอะ
ไม่อะอุตส่าห์มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่มีทางเด็ดขาดคนอย่างผมไม่มีคำว่าจะเนี่ยเห็นแล้ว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 ตอนนี้เห็นแล้ว
ตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลย
ผมแค่ต้องการอันนี้ก็พอทานนะเอ้ยต้องการอันนี้ เนี่ยกะว่าจะทำทอสได้แล้ว แล้วผมสามารถอยู่รอดได้แล้ว
คือที่เราอยู่มันสว่างไงก็เลยเห็นหน้าจอมืดมาก ใช่ไหม
โอ้ใช่ เพราะตอนนี้ก็ไม่เชิงว่าจะได้อยู่ที่แบบ ต้องแบบอยู่ในตัวเทศบาลมากกว่า โอ้ยแหลก
ไม้หายไปเลยเนี่ย
จะมาจับขึ้นขึ้นขึ้น ซอมบี้ก็ระดับ normal เฮ้ย
เฮ้ยเสียง สิอย่าบอกนะ
จะบอกว่า ไรเดอร์มากี่มาจากไหน
โอ้โหชัดเลยสไปเดอร์
พี่เดอร์
ไปแล้วเด้อ
อ้าวไปไหนพี่
หนีสิรออะไรอ่ะอาวุธก็ไม่มี
เห็นไหมบอกแล้วถ้าอยู่บ้านผมมันช่วยกันได้เอาเจอน้ำเฮ้ยเจอน้ำเฮ้ยเอ้าโอ้โหขุดดิ่งออกมาเจอน้ำ
แต่ มันมีที่ไหนที่มันมืดๆเล่นบ้างไหมเนี่ย
วิ่ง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  วิ่ง
ไม่มีที่มืดเลยฮะ
วิ่งวิ่งวิ่งพี่วิ่ง ผมวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยผมเห็นทอสใช่ ยืมหน่อยนะหมู่บ้านเอมิซียืมทอสหน่อย
นั่นนั่นชัวร์ละชัวร์ละ ชัวร์ละ
<laughs> เฮ้ยยืมทอสหน่อยต้องการ
ทำไมเรายังไม่ตาย
ไม่มีใครตามเรามา
ทำไมเราถึงยังไม่ตายอ่ะ
<laughs> นี่ฮะคือสูตร น้ำตกเพ
รู้แล้ว
ได้แครอทด้วย เย้รู้แล้วจะเอาชนะความมืดได้อย่างไร เป็นไงฉลาดเปล่า
ไม่ชั่วร้ายมากกว่า
แปะโด กลับมาเห็นกันอีกครั้ง ไปโดท็อตแป๊บ
เฮ้ยวางผิด
อย่างน้อยผมก็สามารถมองเห็นได้ ถ่ายได้กี่นาทีใช่ลืมดู11 นาทีแล้ว12นะพี่เอ้ยไม่ดิเอา
ลองถ้าอ่าว หลุด
อ๋อผมไม่ได้หลุดหรอก น่าจะไม่ได้หลุดอะเพราะตอนนั้นเล่นกับเพื่อนหน้าจอผมก็ชอบดับเนี่ย น่ะเห็นไหมไม่ได้หลุด พี่อย่าหลุด แล้วผมก็มาเจอเอ้ยมืด ผมว่าอยู่ในบ้านนะปลอดภัยสุด มีท็อตอันเดียวก็ ว้าโอ้เจอแล้ว ต้องการอีกไม่กี่อันจะทำท็อตได้หลายอันเลย
ต้องการอะไร
สักพักเดี๋ยวก็จบคลิปได้แล้วล่ะ
ภูมิใจลองถ่ายแบบนานๆดิ part เนี่ย
เอาสักประมาณ13ไหมล่ะ เพราะ intro มันก็ช่วยได้อยู่
ลองแบบประมาณ
13 แล้วพี่อ่ะ13แล้ว13แล้ว
ลองแบบ20 นาทีนี่ได้ไหม
มันลงไม่ได้คลิปอ่ะ
เหรอทำไม
มันบอกว่าต้องลง15เท่านั้นนะ ก็เสียใจด้วย
เหรอ
ผมจะจบคลิปแล้วโดยที่ไม่มีพี่ทาโร่เห็น คือพี่ทาโร่ไม่ค่อยปรากฏตัวในหน้าจอผมไงแล้วก็จบคลิปกันแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็คลาสสิก ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ goodbye.